สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ivy itim tv ค่ะ วันนี้เรามาที่สวน
แปลงเกษตรที่ไหนคะ
เป็นแปลงเกษตรที่กองพันนักเรียนที่ทำงานพ่อโอเองค่ะ
อ่า วันนี้เราจะพามาดูอะไรกันบ้างคะ
วันนี้เราจะพามาดูอาหารกระต่าย แล้วก็ลูกเจี๊ยบค่ะ แล้วก็
อ๋อ
เอิมปู
มีปลาดุก มีปู ปลาดุก
มีปูปลาดุกแล้วก็
อืม กบก็มีค่ะ
กบและที่สำคัญที่เราอยู่บนนี้กันสูงๆอยู่นี่คะอะไร
คืออะไรคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อดูก่อน มันคือบ้านต้นไม้ฮะ
นี่นะคะที่เขาเรียกกันว่าบ้านต้นไม้ถ้ามีต้นที่แรกแล้วก็จะพาทุกคนมาดูบ่อเลี้ยงกบกันนะคะ
อ่า อยู่ตรงไหนบ้างคะ
อันนี้นะคะนี่
นี่พ่อพามาดูบ่อนี้ดีกว่า นี่บ่อนี้บ่อนี้
โอเคค่ะ
บ่อนี้เยอะเลย
โหบ่อนี้เป็นลูกกบนะคะ ตรงนี้ค่ะ
ชืบไหนลูกกบ
นี่ค่ะ
โอ้โห ลูกกบเพียบเลย
ค่ะ
อ่า
นี่ก็อันนี้เป็นส่วนกบใหญ่นะคะ แต่อันนี้เป็นจบกบตัวใหญ่เลยค่ะทุกคน
อืมไหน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 ดูกบตัวใหญ่ดิ
นี่ค่ะที่มันอ้าขาอยู่ค่ะเนี่ยค่ะ
อ่าที่มันอาขาเหรอ
เห็นไหมคะ อ้าขาอยู่เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
ชึบ
นะคะเห็นไหมคะ เฮ้ยตัวนี้มองเพื่อนอ้าขาอยู่
อ
เนี่ยืค่ะไอตัวน้ำตาลนะคะ
ม <laughs> อ่า แล้วอันนี้ อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงกบด้วย แล้วก็เป็นบ่ออะไรด้วยคะ
บ่อปลาดุกค่ะ
อ่า บ่อปลาค่ะ อันนี้เป็นบ่อปลา
บ่อปลาค่ะ น้ำเขาไม่ได้เปลี่ยนน้ำนะคะ
มันเป็นน้ำธรรมชาติค่ะลูก
เออค่ะหนูจะพูดอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เป็นน้ำธรรมชาติ
เป็นแบบน้ำคลองค่ะเอาน้ำมา ถ้าไม่มีน้ำอะค่ะปลากบอะไรก็จะ
น้ำนี่ก็มาจากน้ำฝนไงคะ
อ๋อค่ะ
อืม
นี่นะคะ เราพาทุกคนมาดูบ่อปลาดุกอีกแล้วกันนะคะ
อ่า ไปดูเลยค่ะ มันจะเห็นตัวหรือเปล่าเนี่ยปลาดุกเนี่ย
ไม่เห็นเลย
อ๋อ เห็นอยู่แต่มันมุดน้ำดุ้ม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 อยู่นู่น
ใช่ค่ะ
อืม มันไม่เห็นนะปลาดุกอ่ะ
ทุกคนนะคะ ถ้าเจอเนี่ยอย่าไปจับนะคะมันคันค่ะ
อืม ใช่ มันคันค่ะ
ที่สำคัญที่อยากไปจับ
ต้องต้นผงชูรสแน่เลย เพราะว่าเหมือนบ้านเราเลย
โอ้ทุกคนรู้สิชิงช้าที่เราตามหา
อืม ไปเดินไป นี่ อันนี้ก็คือทำตามแบบในหลวงรอเก้า
เดี๋ยวเราอ่านให้ดูนะคะ
อืม อ่านว่าอะไรคะ ศาสตร์พระราชา
สอ สออาสอสาเหรอ
ไปเดินต่อไป
นี่นะคะคือสวนมะละกอของลุงรอดเองค่ะ
อ่า ดูดิมะละกอรอดปลูกไว้
โอ้มะละกอบ้านเราก็มีนะคะแต่ไม่ใช่ของเราค่ะ
อืม
เป็นของหน่วยคนเช่าห้องตึกเราค่ะเฮ้ยมีผีเสื้อด้วย
อืม ไปเดินไปต่อค่ะ
ค่ะ
มีอะไรอีกคะนั่นข้างหน้าหนูคือต้นพริก
ต้นพริกเหรอคะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ต้นพริก
กำลังออก จะโตเลยค่ะแต่ยังไม่โตเลยค่ะเนี่ย
อืม ใช่ ต้นพริก
อันนี้นะคะก็คือต้นฟ้าทลายโจรนะคะที่เอาไว้แก้โควิดค่ะ
โอ้ ดูซิมีเยอะไหมคะ เดินไปค่ะ
นี่นะคะโอ้เยอะมากเลยนะคะเนี่ยลุงรอดกระปลูกอีกแล้วนะคะ
อืม
โอ้ลุงรอดเขาเป็นเจ้าของที่เนี่ยค่ะ แต่ลุงนันก็มีลุงนันปลูกด้วยนะคะ
ไป เดี๋ยวค่อยไปดูค่ะสวนลุงหนัน
โอเค
ค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย
ตอนนี้
อันนี้อะไร
คะ
นู่นข้างหน้าหนูคืออะไรกะเพราใช่ไหมคะ
ค่ะบ้านเราก็ปลูกเหมือนกัน
เออ นี่ก็กะเพรา โอ้โห เอาไว้ผัดกะเพราอร่อยอืมมีหลายสีมากเลย
โอ้มีหลายสีมากเลยนะคะทุกคนดูค่ะเฮ้ยอันนี้ก็ลองออกบางๆเลย
อืม อย่าไปเด็ดนะคะ ดูได้อย่างเดียวค่ะ
ยังไม่เติบโตนะคะ
อืม
อันนี้เป็นแบบโอ้อันนี้เป็นแบบใสๆน่ารักน่ารักสวยๆออกออกหวานๆนะคะ
อืม
อันนี้ก็เหมือนกันแฟนก็คันนะคะ นี่ค่ะ
นั้นดอกหญ้าแล้วมั้ง <laughs>
อันนี้นะคะแล้วก็มาถึงแปลงผักของลุงรอดกันแล้วนะคะ
โอ้ มีผักอะไรมั่งคะเนี่ย
นี่ค่ะ
มีผักคะน้าใช่ไหมคะ
ค่ะผักคะน้าพ่อเราก็ไม่มั่นใจนะคะแต่ก็พูดไปเถอะ
<chuckles> เออ เอาดูฝั่งนี้อ่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นกะเพรานะคะ
อันนี้ โอ้ นี่อะไรอีกเนี่ย
อันนี้เป็นแค่ใบไม้เฉยๆค่ะ
โอ้ เดินไปเดินไป เดินไปต่อค่ะ อันนี้พ่อรู้แล้ว ภาคอีสานเขาเรียกว่าต้นอะไรนี่ ต้นนี้นี่ ไอวี่ชี้ไปดิ นี่ ต้นผงชูรส <chuckles>
ของชุดแล้วเธอเรียกกันอย่างนี้เหรอ
อืม อืม เขา เขาบอกว่าที่บ้านเรา ที่บ้านเราก็ปลูก ไม่รู้ใครเอามาปลูกเหมือนกัน ไปเดินไปเลยค่ะ
คนที่เห็นคลิปนี้เลย
ห่านมันร้องทักทายเราแล้ว
อันนี้นะคะก็คือเป็นบ่อปูนาค่ะอันนี้ค่ะเห็นไหมคะเดินอยู่เลย
ไหนดูดิปูนาอยู่ไหน
เดินอยู่เลยค่ะ
โอ้โห เดินอยู่เลยเหรอคะ
ค่ะอุ้ยหอยตาย
บ่อปู โอ้ มีหอยนะ อ่ะ มาเดินมาดูทางนี้ต่อจ้ะ บ่อปูนา นี่ก็เหมือนกัน บ่อปูหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามานับบ่อปูกันดีกว่า
อ่ะลองนับดิว่ามีกี่บ่อ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบเอ็ดสิบสอง
กี่บ่อคะ
สิบสองบาท
อ่า
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในกรงไก่ไข่กันแล้วนะคะแต่ตอนนี้นะคะมันยังไม่โตมันก็เลยไม่ฟักไข่ไงคะ
อ่า
อันนี้คือตัวเล็กมากเลยค่ะ
อืม
นี่ค่ะคือมีของเล่นไก่
ถ้าถ้ามันโตเป็นตัวใหญ่ๆแล้วมันจะไข่ออกมาให้เรากินใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้ก็โตแล้วค่ะประมาณห้าขวบเท่าหนูอะไร
อุ้ยห้าขวบอะไรมันเพิ่งไม่กี่เดือนเอง เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้อะไรอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ ไม่ใช่
นี่นะคะอันนี้ตอนนั้นนะคะที่เรามาเจอมันก็ตัวประมาณ
ตอนแรกไอวี่ น้องไอวี่มาดูมันเป็นยังไงคะ
มันตัวประมาณเท่านี้ค่ะเล็ก
เขาเรียกว่าลูกเจี๊ยบเล็กๆใช่ไหมคะ
ขามันอ่อนโยน
อืม อ่อนมากเลย
ทุกคนก็ต้องมีอะไร พลังเติบโตนะคะ
ใช่ต้องเติบโตค่ะ
นี่ค่ะตอนนั้นเรามาเจอมันก็ตัวเท่านี้อ่ะเนาะคะ มีของเล่นไก่ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ด้วยค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราลองมาอุ้มกันดีกว่า
อ่ะ ลอง ลองดูดิ ลองดูดิ จับได้หรือเปล่าคะ ลองดูซิ <laughs>
ไปไหน เราไม่กระดักให้ตัวแล้วไปไหนไม่รอดแน่
จับให้ลูกจับได้เปล่า
ไม่ได้กลัวตะไคร่แตกอะ ยอยอยอ นี่นะคะอันนี้ก็คือกรงกระต่ายกันนะคะ
โอ้เยอะมากเลยนะคะเนี่ย
มันต้องร้องยังไงกระต่ายอะ
อ่า
น่ารักมากเลยมีหลายสีมากเลยค่ะ
อ่า
น้ำตาลกับอะไร มานี่ พริกพริกพริก นี่นะคะห่านค่ะกรงห่านนะคะ
ไหนห่านอยู่ตรงไหนคะถอยออกมาค่ะ
นี่ค่ะกรงห่านค่ะ
ถอยออกมาค่ะ
นี่นะคะคือกรงห่านมีเป็ดด้วยนะคะ
มีห่านกับอะไรมั่ง
มีห่านกับเป็ดนะคะเป็ดเทศค่ะ
อ๋อเป็ดเทศใช่ไหมคะ
ห่านใช่ไหมคะกับเป็ดเทศ
อ๋อมีห่านกับเป็ดเทศ
เป็ดเทศตาหน้าแดงแปดเลย
อ๋อเป็ดเทศหน้าแดงแป๊ดเลยเหรอ
ต่อไปนะคะแล้วก็มาดูบ่อหอยกันต่อเลยค่ะ
หอยเขาเรียกว่าหอยขมค่ะ
หอยขมค่ะ
มาดูซิไหนไหนพ่อส่องดูซิ
นี่ค่ะ
มันจะเห็นไหม
อุ้ยมีตัวหนึ่งอยู่ในน้ำด้วยนะคะ
นี่ไงหอยขม
เนี่ยค่ะมีตัวหนึ่งอยู่ในน้ำด้วยนะ
โอ้หอยขมนี่ไง
นี่ ตัวนี้อุ้ยแล้วมองตรงนี้นะคะต่อไปแล้วก็มาดูแปลง เกษตรของลุงวัดลุงหนันพ่อโอ
ตรงเชษด้วยค่ะ
ลุงเชษกันนะคะเราหนูก็จำพูดในใจอยู่เหมือนกันค่ะ
ไป ไปเดินไปเลยค่ะต้นมะม่วงใช่ไหมคะ
ต้นมะม่วงนะคะ
อืมนี่
แล้วก็อันนี้คือใบไม้
นี่ก็ต้นมะม่วงเหมือนกันค่ะ
นั่นเหรอคะ
ค่ะ
ยังไม่เติบโตเหรอคะ
เอาเดินไปทางนู้นลูกไป แล้วก็มีต้นไผ่ใช่ไหมคะส่วนลุงหนันจะมีแต่ผลไม้
ค่ะ ค่ะ
มีต้นมะม่วงต้นไผ่ต้นมะพร้าวก็มี
โอ้มีต้นกล้วยด้วย
ใช่มีต้นกล้วยโอ้ยกล้วยพร้อมกินได้แล้วนี่ดู
กล้วยดิบ คะ
กล้วยพร้อมจะกินได้แล้วนะเนี่ย
อ๋อค่ะ สีเขียวอยู่ไหนนะคะ
มันออกเครือแล้วไงคะมีคนตัดปีไปกินแล้วต่อไปค่ะเดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลยลูก
ตัดปีไปทอดกิน
อืม
ปีมันทอดกิน ยังกล้วยยังไม่ออกมาปีมันเอาไปทอดกินก็ได้นะคะ
อืม
อุ้ย คน คนมาเอาหัวมะพร้าวไปกินหมดเลยเหลือแค่ตา กับเปลือกมะพร้าวอะค่ะ เนี่ยค่ะแต่ก่อนนะคะพิธีกรเราเนี่ย หน้าดำหมดแล้วนะ
อ่ะดูตรงนี้ที่ตรงนี้สวยไหมตรงนี้นี่
ฮะ
ดู
โหอันนี้เป็นของลุงหนั่นนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
ดอกเฟื่องฟ้าค่ะเขาเรียกดอกเฟื่องฟ้า
ดอกเครื่องฟ้านะคะดอกเครื่องฟ้านะคะอันนี้เขาเรียกว่าดอกเครื่อง
เฟื่องฟ้าค่ะ
ฟ้า ดอกเครื่องฟ้า
เฟื่อง
ดอกเฟื่องฟ้านะคะ
อืม
มันคืออันนี้นะคะก็เป็นบ่อปลาคาร์ฟที่พ่อโอซื้อปลาคาร์ฟมาปล่อยนะคะแล้วก็ลุงหนันด้วยนะคะ
ลุงนันปล่อยปลาอะไรปลานิลค่ะ
ปลานิลนะคะปลาคาร์ฟกับปลานิลก็เลย
อืม
ติดกันเพื่อนกันเลยค่ะ
อืมแล้วดูดิตรงนี้มีอะไรมั่ง
เฮ้ยทุกคนมี ปลาลอยด้วยนะเนี่ยทองทอง
โอ้นั่นลูกปลาช่อนนะคะ
ค่ะลูกปลาช่อน
ลูกปลาช่อนนะอันนี้มีอะไรมั่ง
อะ
มีกล้วย
มีกล้วยเหรอ
มีมะม่วงมีมะละกอดูซิมีอะไรมั่ง ดูดิพี่เดินไปดูซิ มีมะม่วงมีกล้วยมะละกอมะพร้าวใช่ไหมคะ
กล้วย กล้วยแล้วมะม่วงอยู่ไหน
มะม่วงก็นี่ไงคะ
อ๋อนี่ไงมะม่วงใช่ไหม
อืม
อันนี้มันมะละกอละ
อันนี้มันมะละกอไหนอันนี้มันมะละกอ
เนี่ยค่ะ นี่ของสูงอะค่ะ
อืม อ่ะเดินไปค่ะเดินเล่นไปเดินเล่นไป
ค่ะ
ตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย
พิธีกรหน้า พิธีกรหน้าดำหมดเลยอะ
อืม
แดดไม่น่าพิธีกรหมดเลยอันนี้นะคะแต่ก่อนก็เป็นที่ทำปุ๋ยของพ่อโอค่ะแต่ตอนนี้ไม่มีไม่แม้แต่นิดเดียวเลยค่ะ
ไม่มีแล้วโครงการโครงการล่มสลายไปแล้ว
ไม่แม้แต่นิดเดียวเลยค่ะ
นี่ไง ก็จะมีเศษเปลือกไข่ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
เต็มหมดเลยที่ทำปุ๋ยเปลือกไข่
เนี่ยค่ะนะคะใช่ไหมไม่ใช่หรอก
อืม ใช่ค่ะเป็นเศษเปลือกไข่ค่ะ
ค่ะ นี่นะคะก็รกร้างเลยนะ
ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมคะ
มันบ้านหลัง ใช่ค่ะมีแค่ดินใบไม้เปลือกไข่ที่รกร้างก็ เออไอวี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ฝากกดติดตามช่องอะไรคะ
ช่อง Ivy itim tv ค่ะ
เพื่ออะไรคะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยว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 ค่อยปิดกล้อง